สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดน้ำ สองคลองวัดตลิ่งชันครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป เที่ยวด้านในกันครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่วัดตลิ่งชัน ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมด้านในครับนี่ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เรา ไม่ได้มา นานแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะเดิน เข้าไปชมด้านในกัน นี่ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ปีนี้ตั้งแต่ปี สองห้าเรายังไม่ได้มาเลยนะครับ นี่เป็นอุโบสถนะครับถ้าจะไหว้พระ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า ครับ ดูท่าทางคนน่าจะเยอะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้พระนะครับ นี่ครับวัดตลิ่งชันหลวงปู่กลีบ
นิมนต์พระเลยไหมหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางเขาก่อนเออยังไม่ได้ซื้อข้าว
อันนี้เป็นจุดที่
ได้ได้
ไหว้พระนะครับนี่ครับ ถ้าจะมาไหว้พระก็นี่ครับ ไหว้พระก่อนแล้วก็ไปเที่ยวตลาดน้ำ ครับจุดไหว้พระนะครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน อันนี้วัดตลิ่งชันครับ นี่เป็นจุดที่ทำบุญนะครับนี่ครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวเราเดินไป ด้านนอก เดี๋ยวเราลองดูอุโบสถเปิดไหม เดี๋ยวเข้าไปชม อุโบสถไหว้พระที่อุโบสถก่อนดีกว่า อืม นี่เป็นอุโบสถวัดตลิ่งชันครับ อืม โอ้ ครับด้านหน้าอุโบสถ ไม่รู้ปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปชม ประกาศพระด้านในกันครับ โอ้นี่ครับเข้ามาไหว้พระก็สาธุสาธุ สาธุสาธุ กราบพระกันก่อนครับ ในอุโบสถวัดตลิ่งชันครับ สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับครับ สาธุสาธุ ดูจิตรกรรมฝาผนังครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกครับไปเดิน ตลาดกันครับสาธุ นี่ ครับเดี๋ยวเราเดินไป ด้านนอกกันโหแดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึง ครับ โอ้มีเสียง นักท่องเที่ยว ร้องเพลงนะครับ เสียงเพลงดัง เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านชมด้านนอกกันครับ นี่อุโบสถวัดตลิ่งชันครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านในกันครับ เดินไปชมที่ตลาด นี่เป็นซุ้มเสมานะครับนี่ครับ ซุ้มเสมา วัดตลิ่งชันครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวเราเดิน ต่อ ที่จอดรถก็ จะเยอะ <laughs> หาทางออกไม่ได้ ครับเดี๋ยวไปกันด้านนอกครับ ครับตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับนี่ครับตอนนี้เรา อยู่ที่ด้าน หน้าอุโบสถครับนี่ครับ หน้าอุโบสถสวยงามมากครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในครับรถรถรถเยอะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาด ไปชม ในตลาดว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เรา ตั้งแต่ปี ใหม่มานี่เราไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี่ครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลย นะครับ นี่ นี่ครับ นี่เป็น ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี่ครับดูครับ ก็จะมีกิจกรรมมีร้องพงร้องเพลงนะนี่ครับ โอ้ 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 เดี๋ยวเราลองเดินดูนิดนึง เราลองเดินดู ไปว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม นี่นี่ครับจุดนี้ก็จะมีร้านค้าขายของต่างๆนะครับนี่ครับมีขนมเบื้อง เออขนมเบื้องโบราณครับ เออนี่ก๋วยจั๊บนะครับ มีข้าวซอยข้าวซอย นะครับ นี่เป็นร้าน เขาเรียกอะไรเหมือนสลัด ต้มตำนะครับ นี่ ก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เราก็เดินดูคร่าวๆนะครับ นี่ นี่ก็มีของกินซื้อของแล้วก็มานั่งกินนะครับ นี่อ๋อนี่เป็นขนมจีนนะครับ ขนมจีน อ๋อนี่เป็นร้านลาบน้ำตกคอหมูย่างนะครับ โอ้ อันนี้ร้านปลาเผาปลาเผา นี่ ซื้อแล้วมานั่งกิน โอ้นี่อันนี้นี่ก็หอยทอดครับนี่ครับ ขนมผักกาด อันนี้เป็นร้านกาแฟครับ โอ้นี่ตรงนี้เป็นร้านข้าวแกงครับ ร้านข้าวแกง โอ้โหแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาซื้อ กินแล้วก็ซื้อนั่งกินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อน นะครับ นี่ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ อันนี้เป็นร้านน้ำครับ
ไม่สบาย
ร้านน้ำ
บอกว่าไม่สบาย
อืม อันนี้ก็จะสุดเขตของวัดแล้วนะครับอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นริมคลองครับเนี่ย ริมคลองครับ ริมคลองเนี่ย เราก็ดู วิวบรรยากาศ ครับอันนี้ก็จะเป็นโซน เอ่อ น่าจะเป็นที่บรรจุอัฐิของผู้วายชนนะครับ ครับ นี่ครับมี ที่นั่งกิน มีคลองร่มเย็นสบายครับเด็ดตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ บรรยากาศดีมากเลย ครับ อืม อืม เดี๋ยวเราลองเดินเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ อืม นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในต่อครับ ครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับเราก็เดินออกไปเดี๋ยวเราจะไปทางโซนนู้นบ้างครับตอนนี้ เนี่ยโซนนี้เราก็เดินก็จะมีร้านค้าประมาณนี้ นี่เขาก็จะมี เจ้าหน้าที่ให้มี นักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มชมรมเป็นร้องเพลงครับนี่ครับ เนี่ยนี่เราจะมาโซนนี้นี่เป็นโซน บี นะครับนี่โซน บี เนี่ยก็จะมีขายนี่ สับปะรดกวน นี่ครับโอ้นี่นี่มีขายสองฝั่งเลยนะครับนี่ครับ นี่มีขายสองฝั่งเลยมีผลไม้นะครับชาวบ้านท้องถิ่น ครับเอามาขายครับ สวัสดีครับอุ้ย นี่อันนี้เป็นขนมขนมบ้าบินครับนี่ครับ มีขนมบ้าบินน่ากินมากเลย นี่ครับ แม่ค้าใจดีเรียกมาขายเรียกมาถ่าย ขอบคุณมากครับฮะไม่ครับแค่คลิปครับ
ถ่ายคลิปไว้
ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็มาโซนนี้ นี่ก็จะมีขายของ นี่ครับ มีขายของทุกอย่างเลยนะครับให้เลือกเอาเลยนะครับนี่มีขนม มีเฉาก๊วยนะครับนี่เฉาก๊วย นี่ ก็จะมีผัก ผักพืชผลไม้ต่างๆนะครับ นี่นี่มีของชาวสวนที่เอามาขายชาวบ้านเอามาขายนะครับ นี่โซนนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ซื้อของแล้วก็มานั่งกิน นี่เดี๋ยวเราเดินดูเข้ามาในนี้ก่อน โอ้นี่อันนี้ก็จะขายของแบบ เป็นพวก ทาสีนะครับของชำร่วยของโชว์นะครับ ศิลปะ โอ้สวยงามมาก นะครับ นี่ ถ้าเดินมาโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่า โอ้ เดินมาก่อนเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะ นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ โอ้นี่ครับ นี่ก็จะมี เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน โอ้ตรงนี้ก็สวยมากครับเนี่ย สวยมากเลย ครับ โอ้มีนวดนี่มีบ้านนวดแผนไทยด้วยครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านนอกกันต่อ นะครับ เอ่อเดินชม ไม่ได้มานาน นะครับ อืมตรงนี้ก็จะมีกาแฟเจ้าเก่านะครับ นะครับ เป็นตีเรือกาแฟโบราณเนี่ยคนขายเยอะมากนะครับ นี่ครับหาชมยากมากตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินต่อครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งโซนหนึ่งนี่ครับ นี่ มีของขาย โอ้ ก็เดินแบบสบายๆนะครับ เดินแบบสบายๆนี่ก็มาอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีจุด มีจุดร้องเพลงเหมือนกันครับตรงนี้ นะครับมีร้องเพลงด้วย นะครับ นี่ก็ดูก็จะมี ร้านต่างๆมีร้านกาแฟร้านน้ำ ซื้อของแล้วก็มานั่งกินนะครับ นี่ โอ้นี่ขาย ขายไข่ขายมะม่วงนี่ โอ้นี่ลูกตาลลอยแก้ว นี่แกงครับแกงใต้ นี่ครับ โซนนี้ก็จะประมาณนี้นะ เป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เออก็จะเป็นตลาดที่แบบเดินแบบสบายๆ นะครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นี่เราลงมาจุดนี้นิดนึง หลบเสียงเพลงนิดนึง นี่ครับ โอ้นี่มีเรือด้วยไม่รู้มีเรือนักท่องเที่ยวเปล่าเนาะ นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ บรรยากาศดีมากเลยนี่ นี่ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี่เดี๋ยวเราเดินต่อ นะครับเดินให้จบตรงนี้ โอ้ นี่อันนี้ก็จะเป็นวาดรูปนะครับพี่เขาวาดรูปโหสวยมากเลยครับ โอ้นี่วาดรูปเหมือน <laughs> เออ โอ้นี่ครับถ้าใครสนใจนะครับมาให้พี่เขาวาดได้ อาร์ตครับอืม นี่ครับสวยมากเลยครับนี่ครับ อืม อืมอันนี้ก็จะเป็นพืชผัก นะครับของชาวบ้านนะครับ ที่นำมาขายนะครับ นี่ โอ้นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ เคยมาทานอร่อยมาก ครับขายดีด้วย นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนี่ยอร่อยมากขายดีครับมาสายก็หมด ครับ นี่ครับขายดีเลย นะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งตรงนี้ ซื้อแล้วก็มานั่งกินนะครับ นี่ โอ้ตอนนี้ อันนี้เราดูริมน้ำครับ น่าจะมีการปรับปรุงนะ แล้วร่มรื่นมากครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ตลาดน้ำที่ เออแบบสบายๆนะครับ โหนี่ก็ขายมีดนะครับ ขายมีด โอ้มีดอรัญญิกครับมีมีดต่างๆเยอะแยะเลยครับ นี่ใครสนใจมาเที่ยวก็แวะมาชมได้นะครับ นะครับ เดินแบบสบายๆครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ ครับขอบคุณมากครับ เออพี่ทำการเกษตรทำสวนอะไรมีครบหมดครับนี่ นะครับ ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้เนาะ จุดนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนที่เราเดินวนมานะครับ เดินวนมา อืม เราเดินวนเป็นรอบๆมานี่เป็นรอบมา เนี่ยตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันมีแผนผังอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน เดี๋ยวเราจะเดินออกไป นี่ก็เป็นโซน กุฏิสงฆ์กุฏิพระต่างๆนะครับ นี่ นี่เมื่อกี้ที่เราเดินเข้าไปทางด้านอุโบสถครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินนะ ออก นี่ครับเมื่อกี้ที่เราเดินเข้าไปทางด้านนู้น เนี่ยตรงนี้ที่เป็นจุดไหว้พระ นะ ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังนะครับ นี่หอระฆัง ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี่ครับทางจุดนี้ก็เดินเข้าได้นะครับเนี่ย นะครับ แต่วันนี้เราเมื่อกี้เราเดินเข้าทางด้านนู้นเราออกทางด้านนี้ นะครับที่เราเข้าทางด้านนี้ออกทางด้านนู้น นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไป ด้านนอกครับ นี่ครับอุโบสถ อุโบสถสวยงามมาก อืม อุโบสถสวยงามมาก ครับ นี่ ให้ดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเราเดินวน ย้อนไปดูตรงมุมนู้นนิดนึงอ่ะ เมื่อกี้เรา เราเดินย้อนไปดูในมุมตรงนู้นนิดนึง นะครับ นี่ครับเราเดินวนกลับมาตรงจุดนี้อีกรอบหนึ่งครับ นี่จุดนี้ เมื่อกี้เรา ไม่ได้ดูตรงโซนนู้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงโซนนี้นิดนึง นะครับ เข้าไปดูโซนนี้ก่อน โซนนี้เมื่อก่อนก็จะมีการ มีร้องเพลงมีรำไทยมีโชว์มีอะไรนะครับ นะครับมีกิจกรรมมี นะครับ โอ้แต่ตอนนี้ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะมาดูร้านค้าตรงนี้นิดนึง นะครับ อืม ก็อาจจะมีพวกกลุ่ม นิสิตนักนักศึกษาอะไรเนี่ยมาทำกิจกรรมเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีคนขายของเหมือนกัน นี่ครับ นี่ขายผลไม้เนี่ยดูสวยๆน่ากินมาก อันนี้ขนมครกครับขนมครก ขนมครกอันนี้ก็ มะม่วงนะครับผลไม้ ผลไม้สวนเลยครับนี่ครับชาวบ้านเอามาขายครับ ของชาวบ้านปลูกเองดูสวยงามมากครับ ครับมาเที่ยวนะครับตลาดสบายสบาย เดินสบายสบาย นี่ครับเราออกมาโซนนี้ โอ้นี่ก็เป็นร้านมะม่วงเหมือนกัน นะครับนี่ อืม นี่โอ้โห ก็มีของหลายอย่างนะเดี๋ยวเราเดินออกไปตรงโซนนู้นต่อ เนี่ยเดินมาแล้วก็เดินเดินให้ครบนิดนึง นะครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะจาก
นี่ครับ
ทีมสุขภาพนะคะในการดูแลร่างกายค่ะ
นี่ นี่
ด้วยองค์รวมทั้งหมดนะคะใครสนใจอยากจะรู้ว่าในร่างกายเราวิตามินพอไหมแร่ธาตุพอไหมกรด
ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ นี่
amino acid ตัวไหนขาดไปหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้ก็จะมี ร้านกาแฟครับนี่ร้านกาแฟ
ระบบต่างๆของเราเป็นยังไงบ้างไทรอยด์ที่กินยาอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะเราจะมีวิธีการ
นี่ ร้านขายของ เป็นพวก
สแกนสุขภาพให้กับท่านนะคะแล้ว
ขายของโฮมเมด
รายละเอียดเราจะอ่านให้ฟังและอธิบายเป็นข้อๆเหมือนไส้กรอก
ขนมทำเอง อันนี้ก็เป็นสาคูนะครับสาคู นะข้าวเกรียบปากหม้อสาคูนะครับน่าทานมาก
ค่ะหากันไป
นี่ทำกันสดๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยร้านคุณครูครับร้านคุณคร
นะคะหน้าเวูทีนะคะ
ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ
ตอนนี้จนถึงบ่ายสองโมงนะคะเรียนเชิญได้นะคะบริการฟรีนะคะด้วยจิตอา
จ้าอร่อยที่สุดในย่านนี้
<laughs> นี่ครับ
สาค่ะแล้วก็มีการ
ถ้าว่างๆก็มาเที่ยวตลาดเดินแบบ
พ่นเป่า
สบายๆนะครับ
บ่าหลังไหล่ไมเกรนด้วยนะคะเป่าฟรีพ่นฟรีหมดทุกอย่างเลยนะคะกราบขอบคุณมากค่ะ
นี่ นี่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นะครับ
ครับท่านใดสนใจเชิญนะครับหน้าเวทีนะหน้าเวทีดนตรีนะครับความดีนะครับ
นะครับ นี่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันครับ
ครับท่านใดอยากจะทราบว่าสุขภาพเราเป็นไงวันนี้ก็ไปลองตรวจดูกันได้นะครับเครื่องมือทันสมัยนะครับ
นะครับ ครับก็
บริการฟรีนะครับท่าน
ก็จะประมาณนี้เนาะ
เชิญนะครับทุกท่าน
นี่ครับตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับวิถีชุมชนเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ นี่อันนี้ก็จะขายของพวกเสื้อผ้าของทำด้วย นะครับ มีผ้าต่างๆโอ้โหตรงนี้ดอกไม้สวยงามมากครับ อืม ตรงนี้สวยมากครับขอโทษทีครับ ครับ เดี๋ยวเดินบน เดินวนออกข้างนอก น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นกุฏิพระแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เดินชมบรรยากาศ นี่ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันก็จะอยู่โซนในพื้นที่ของวัดตลิ่งชันครับ ครับ นี่ นี่ป้ายวัดตลิ่งชันนี่ครับ เนี่ย เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ชมเผื่อใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ครับอยู่ ตลิ่งชันนะครับอยู่ในวัดตลิ่งชัน บรรยากาศดีครับตลาดเดินแบบสบายๆ นะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกไปปิดคลิปด้านนอกครับ นี่สวยมากเลยครับ ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยเจอกัน คลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ